วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับอริยบุคคล มิได้อยู่ที่กุมความรู้ได้มากน้อยเท่าใด แต่อยู่ที่อริยบุคคล รักษาความอิสระทางความคิด อย่างมีสติไว้ตลอดเวลา ความรู้อันลึกซึ้งสูงสุดของเต๋าคือการให้กำเนิดอริยบุคคล สรรพสิ่งทั่วหล้าล้วนมีเต๋า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรี หมากกระดาน หนังสือ ภาพวาด กวี สุรา ดอกไม้ ชา ข้าว น้ำมัน เกลือ ซอสปรุงรส หรือน้ำส้มสายชู ล้วนให้กำเนิดอริยบุคคลได้ทั้งสิ้น มีทฤษฎีหนึ่งถือว่า โลกภววิสัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวนอกจิตสำนึก ทัศนะนี้ได้รับการยอมรับจากคนส่วนใหญ่ จนกระทั่งไม่กี่ปีมานี้ มีการค้นพบมากมายที่พิสูจน์ว่า จิตสำนึกก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่ง สามารถส่งผลกระทบต่อโลกภววิสัยได้ คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 49 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์ ใช้การคิดที่เป็นรูปวงแหวน แทนการคิดที่เป็นเส้นตรง ความแตกต่างระหว่างคนด้วยกันมิได้อยู่ที่หน้าตา ทรัพย์สินเงินทอง และฐานะตำแหน่ง แต่อยู่ที่รูปแบบความคิด ซึ่งก็คือระดับสภาวธรรม ที่เรามักกล่าวถึงกันบ่อยๆ ผู้มีระดับสภาวธรรมสูงเท่าใด ยิ่งสามารถเข้าใจทะลุปลุกโปร่งถึงประโยคที่ว่า คนเจริญรอยตามดิน ดินเจริญรอยตามฟ้า ฟ้าเจริญรอยตามเต๋า เต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ อันเป็นกฎธรรมชาติสี่ข้อ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงได้มากเท่านั้น ซึ่งหมายถึง คนต้องปฏิบัติตามกฎธรรมชาติ กฎหมายของชาติ และวินัยของชีวิต ดินต้องปฏิบัติตามกฎฟ้า ฟ้าต้องปฏิบัติตามกฎเต๋า และเต๋าต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์การดำเนินชีวิตของปัจเจกบุคคล เหมือนดอกเหมยที่บานสะพรั่งในยามหิมะตก และดอกโบตั๋นแรกแย้มในฤดูใบไม้ผลิ สิ่งเหล่านี้คือสัญชาตญาณธรรมชาติ การเคารพต่อสัญชาตญาณธรรมชาติ คือเต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใด ที่ทำให้เราปีติสุข มากยิ่งกว่าการได้เป็นที่คาดหวัง และที่พึ่งของผู้คนอีกแล้ว การมีโอกาสทำความดี และถูกผู้อื่นใช้เป็นประโยชน์ คือความสามารถและบุญวาสนาที่สวรรค์ประทานให้เรา เต๋าเคลื่อนที่เป็นรูปวงแหวน เราจึงต้องเรียนรู้การคิด ที่เป็นรูปวงแหวน แทนการคิด ที่เป็นเส้นตรง เช่นนี้ เราจึงจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าวันนี้ฉันจะคิด พูด หรือทำอะไร สุดท้ายล้วนจะหมุนเป็นวงกลมหนึ่งรอบ เมื่อเพิ่มดอกเบี้ยของเวลาเข้าไป จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่มากขึ้น กลับมาตอบแทนแก่เรา ดังนั้น ขอเพียงเป็นเรื่องที่มีคุณประโยชน์ต่อผู้อื่น ขอให้อาสาแบกรับ ด้วยความกระตือรือร้น ทั้งยังพยายามทำให้ดี สุดท้าย ผู้ที่ได้รับประโยชน์ ต้องเป็นตัวเราเองแน่นอน กระบวนการเกิดของจักรวาลคือ เต๋าให้กำเนิดหนึ่ง หนึ่งให้กำเนิดสอง สองให้กำเนิดสาม สามให้กำเนิดสรรพสิ่ง พื้นฐานของความยั่งยืนคือ สรรพสิ่งประกอบด้วยหยินและหยาง หยินและหยางประสานเกิดสมดุล เต๋าคือต้นทานของทุกสิ่งทุกอย่าง และยังเป็นจิตใจ ในท้ายที่สุด จิตคือนายของเทพ หากฟ้าดินไร้เต๋า ทั่วหล้าจะวุ่นวาย หากสังคมไร้เต๋า จะเกิดความแตกแยก เช่นเดียวกัน หากมนุษย์ไร้เต๋า จะขาดความจริงใจ สูญเสียต้นทาน ไม่มีพลัง มนุษย์คือส่วนประกอบของร่างกาย ที่มีรูปกับจิตวิญญาณที่ไร้รูป คำว่ากายใจแข็งแรง คือร่างกายต้องไร้โรค และจิตใจสงบนิ่ง คนเราต้องฝึกฝนทักษะพื้นฐานของความดีงามและเชื่อถือความมีคุณธรรม จึงจะปกครองกายใจ อันเป็นทั่วหล้านี้ได้ ผู้อื่นไม่ดีคือเรื่องของเขา แต่การปฏิบัติดีต่อผู้อื่นคือเรื่องของฉัน ความดีและสัจจะคือคุณสมบัติ มิใช่วิธีการ ระหว่างคุณสมบัติกับวิธีการ สนามแม่เหล็กแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พลังก็ต่างกันราวฟ้ากับดิน หากใช้จิตใจที่คิดไม่ซื่อ ไปปฏิบัติต่อผู้มีจิตใจที่คิดไม่ซื่อ ใช้การขาดคุณธรรม ไปรับมือกับคนขาดคุณธรรม สุดท้ายผู้ที่ประสบภัยพิบัติ ย่อมเป็นตัวเราเองแน่นอน เพราะเราได้ผลักตนเองเข้าสู่ขบวนความไม่ดี และไร้สัจจะไป โดยไม่รู้ตัว เช่นนั้นเราย่อมต้องได้รับผลของความไม่ดี และไร้สัจจะเช่นกันแน่นอน อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 เผยแพร่วันที่ 1461